วอนยูฮุนเปิดขึ้นมา โดนดักไว้ได้จังหวะ2ดานโน่เก็บได้ให้มาริโอ ชิปหาครับ โดนทางเดียวมองเด้ดัก แล้วมาตรงนี้พิชิตพงษ์ให้มาริโอได้ครับมาริโอเอียงซ้ายแล้วเอียงซ้ายได้บรรจงแล้ว1-0เลยครับโอ้โหดวนยูฮุนออกมาไกลเกินไปได้เอียงขนาดนั้น
โอ้โห ฤดูกาลนี้ยิงแต่ละลูกเนี่ยไม่มีลูกธรรมดาเลยครับมาริโอนาที 26 ครับ SCG เมืองทองขึ้นนำ 1-0 มีเวลาให้มาริโอได้คิด ได้เปิดเรดาร์เล็งมากเกินไปครับแนวรับของ TTM ครับโดนเลยครับซ้ายของ
เรามาเชียร์
มาริโอครับ ขยับขึ้นไปเป็น 11 ประตูเท่ากับธีรศิลป์แดงดาแล้วครับในขณะนี้ครับมาริโอยูรอฟสกี้โอ้โห
และผู้ทำประตูให้กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด
ปั่นโค้งแล้วเบียดเสาเข้าไปเลยครับดูครับไปถอยกันหมดครับ 3คนไม่มีตัวปิดครับ
ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 20 ซุปเปอร์มาริโอ
พอจะนึกได้ว่าต้องมาปิดมาริโอก็ไม่ทันแล้วครับ โอ้โหดูครับได้บอล คือมีธีรศิลป์ดึงพะวงให้ด้วยครับแนวรับของ TTM ก็ไปถอยตามพอถอยแล้วช่องเปิด โอ้โห 1-0 ครับนาที 26 SCG เมืองทองขึ้นนำ TTM เชียงใหม่
ค่อยๆเซตแล้วครับบอลของ TTM แล้วเสียบอลที่ไกลกิเตียไม่โลได้แทงไม่ล้ำไม่มีธงอาครับโอกาสที่จะสะสมสกอร์ของธีรศิลป์มาแล้ว2-0
นาที 35 ครับประตูของธีรศิลป์แดงดาครับโอ้โห เช็คตำแหน่งเช็คลายของตัวเองได้เยี่ยมมากครับธีรศิลป์ครับประตูที่ 12 ครับ
เรามาเชียร์
ในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวในเกมลีกนะครับ
เรามาเชียร์
โอ้โห
เรามาเชียร์
ออกมาแล้วก็ปิดมุมไม่มิดด้วยนะครับมุมซึ่งเป็นมุมเสาแรกของวอนยูฮุนเดี๋ยวดูครับ
และผู้ทำประตูที่ 2ให้กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 10
อันนี้เป็นจังหวะก่อนหน้านี้ไม่ใช่ลูกที่เป็นประตูนะครับจังหวะเอี
ที่ธีรศิลป์เบิ้ล
ยงมาแต่ว่าเลือกเปลี่ยนช็อตอันนี้ดูตรงนี้ครับโอ้โหนี่เป็นพื้นที่ที่เขาต้องยืนปิดเสาแรกอยู่แล้วแต่โดนเล่นงานง่ายเหลือเกินครับวอนยูฮุนครับทัศนาแช่มศาสตร์จะสปรินต์ตามมาไม่ทันแล้วครับเอียงแล้วแปรเลือกเสาแรกครับโอ้โหง่ายๆเลยครับ ธีรศิลป์แดงดาครับ
2-0เป็นประตูที่ทำให้เล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับสำหรับเมืองทอง
โอ้สงสัยแบบนี้อัดนันน่าจะไม่ไหวครับเอกภูมิ กำลังขยับเลยครับ ใช่ครับอัดนันเจ็บครับ
ฝนก็ หนาเมฆขึ้นมา
สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นผู้เล่นหมายเลข 11 อันนันต์บราคัตออกผู้
พยายามที่จะไม่ให้ใช้กล้ามเนื้อส่วนที่มีปัญหานะครับ
ก็ถอดเอาอัดนันบาราคัตออกนะครับแล้วส่งเอาเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์ลงสนามมาแทนครับ
เล่นที่ลงไปแทนได้แก่หมายเลข 8 เอกภูมิโพธารุ่งโรจน์
บอลทางซ้ายครับยังทัน แล้วควบดูความเร็วเอกภูมิมีซ้ายบ้างแล้วนะครับ ซ้ายบ้างขวาบ้าง ควบแล้วปัดมาเสา2โอ้โห 3-0 เลยครับแล้วก็ลุ้นแฮตทริกด้วยของธีรศิลป์แดงดา
นาที 45 ครับธีรศิลป์ครับ โอ้โห3-0ตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกครับ
เรามาเชียร์ เรามาเชียร์ เรามาเชียร์
3-0ครับโอ้โหเกมทำท่าจะขาดตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วครับ
และผู้ทำประตูให้กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด
ดูตรงนี้ครับส่วนคู่ของเราโอ้โห แนวรับ วันนี้รั่วจริงๆครับ TTM เดียวมันได้อาดาม่าก็ยืนดูอย่างเดียวครับบอลโค้งมาจากเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์นะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่มีตัวขยับตามธีรศิลป์ก็จบแล้วครับ
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก 2 นาที
3-0 ครับตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วทำท่าว่า จะจบตั้งแต่ตรงนี้ครับเกมนี้ครับ
เล่นเร็ว สายเอกลักษณ์เติมหาครับเติมแล้วโยกเข้าใน โยกแล้ว <laughs> ไปชิงให้กับไมโอหัวทิ้งออกมาเลยครับ เดี๋ยวมองเดดูดพลาดธีรศิลป์ฉกได้อาครับให้แล้วไปรอมาดูว่าจะแฮตทริกก่อนจบครึ่งแรกเลยหรือเปล่าครับจังหวะนี้ของธีรศิลป์แดงดาไม่ได้แพ้หัวที่หัวต่ำเจเดมองเด้เบียดมาแล้วอย่างนี้ธีรศิลป์ไปฟาววันยูฮุนนะครับว่าที่สุดท้าย โอ้นิดนิด เกือบจะแฮตทริกเลยครับช่วงทดเวลาของครึ่งแรก เนี่ยครับโดนเบียดหน่อยๆก็ เซเสียจังหวะทำให้ไม่ได้จบแต่ตรงนี้มา เข่าอาจจะชนเข่าครับจังหวะที่ลื่นตามแรงเฉื่อยมาของธีรศิลป์ โอ้โหทางกลางสายฝน บรรยากาศแบบนี้ ว่าสนุกเรากองเชียร์เจ้าถิ่นแหละครับ เราเห็นเมืองนอกถอดเสื้อเชียร์ในขณะที่มีหิมะในบ้านเราก็ถอดเสื้อเชียร์ขณะที่ฝนโปรยปลายอย่างนี้ มีความสุขแล้วครับ วอนยูฮุนเปิดยาวขึ้นมาแล้วก็จบครึ่งแรกโดยจังหวะนี้แหละครับ โดยที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยนำอยู่
หมดครึ่งเวลาแรกนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด
3-0 ประตูแรกจากมาริโอยูรอฟสกี้นาที 26 แล้วประตูที่ 2ธีรศิลป์แดงดาที่
ออกนำ TTM เชียงใหม่อยู่ที่สกอร์ 3-0
35 แล้วก็ธีรศิลป์ มานาที 45เป็น 3-0 เกือบจะ 4-0 และเกือบจะแฮตทริก
ส่วนผลการแข่งขันของคู่อื่นนะครับอยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วเดี๋ยวจะ